สวัสดีค่ะรถอีแต๋นเพชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา สวัสดีกันกับวันนี้นะคะ 17 ธันวาคม 2561 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะส่งมอบรถอีแต๋นให้กับลูกค้านะคะ ที่ตำบลคอนบุรีค่ะอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับลูกค้าของเราด้วยนะคะ คุณวัชระ มามากนะคะ ลูกค้าที่ได้มอบความไว้วางใจให้อีแต๋นเพชรสมบูรณ์ของเราได้รับใช้กันกับคิวงานวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีแต๋นดั้ม6ล้อรุ่นกลาง เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของสเปครายละเอียดรถคันนี้กันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นรถอีแต๋นดั้มรุ่นกลางนะคะดั้ม6ล้อรุ่นกลางนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 400,000 บาทนะคะ ในส่วนของชุดขนาดคัสซีนะคะ ก็จะเป็นเหล็กรางน้ำนะคะ เป็นเหล็กรางน้ำใหม่ขนาด 6 นิ้วนะคะ ซึ่งเราก็จะมีการ ดามซับด้านในนะคะ เพื่อให้มีความแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของชุดเพลาท้ายนะคะ ก็จะเป็นเพลาท้ายอีซูซุนะคะ เป็นชนิดแบบแปดน็อตเพลาข้างนะคะ ในส่วนของชุดเพลาข้างนะคะ ก็จะเป็นอีซูซุแปดน็อตเพลาข้างนะคะ ซึ่งก็ เป็นรุ่นที่ลูกค้านะคะได้เลือกกันนะคะสำหรับชุดแหนบนะคะแหนบของเราก็จะเป็นแหนบใหม่นะคะ ซึ่งในส่วนของสเปคของรถในรุ่นดัมนะคะ ก็จะเป็นแหนบที่มีความหนาเสริมหนาพิเศษให้นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้งาน ได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีการเสริมโช้คนะคะโช้คด้านในนะคะ ก็จะเป็นโช้คใหม่ทั้งหมดนะคะ ทั้งโช้คด้านหน้านะคะ คู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะคะ จะเป็นโช้คใหม่นะคะ ขนาดแกนดำค่ะ แกนดำก็จะเป็นแกนดำขนาด 4 ตันนะคะ ซึ่งสามารถยกน้ำหนักสูงสุดได้ถึง 12 ตัน สำหรับชุดเกียร์นะคะ ในรุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์ Toyota 3L นะคะ สโลเป็นสโล Toyota 5L เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชุดเครื่องยนต์นะคะ ในรุ่นนี้นะคะ สเปค ก็จะเป็น เครื่องยนต์นะคะคูโบต้า ZT นะคะ 155DI นะคะ เป็นรุ่นที่มีตัวไดสตาร์ทนะคะ ติดที่ตัวเครื่องนะคะ วันนี้ก็จะมีในส่วนของชุดตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจกนาซานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนที่ลูกค้าเพิ่มเติมกันเข้ามานะคะ ระบบเบรกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมระบบเบรกกันด้านนี้นะคะ จะเป็นเบรกลมแบบซาลาเปานะคะ ซึ่งก็จะมีประสิทธิภาพในการเบรกนะคะ ที่ดียิ่งขึ้นนะคะ เหมาะกับการบรรทุกนะคะคันนี้ลูกค้าก็จะเน้นไปบรรทุกในเรื่องของมันนะคะ หรือว่าอ้อยด้วยนะคะ สำหรับชุดยางนะคะ คู่หน้านะคะ ก็จะเป็นยาง 750 ขอบ 16 นะคะ คู่หน้านะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นยางใหม่นะคะ คู่หลังนะคะจะเป็นยาง 750 ขอบ 15 นะคะ พร้อมยางอะไหล่ด้วย 1 เส้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระบะนะคะ วันนี้ก็จะเป็นความสวยงามในส่วนของกระบะอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งสัดส่วนนะคะในส่วนของรุ่นนี้นะคะ กระบะความกว้างจะอยู่ที่1.90 เมตรนะคะ ความยาวของตัวกระบะนะคะ ไม่รวมที่นั่งนะคะ ก็จะอยู่ที่3.30 เมตรนะคะ ความสูงก็จะอยู่ที่1.50 เมตรนะคะ ซึ่งลูกค้าเองก็สามารถที่จะเพิ่มความสูงขึ้นมาได้นะคะ หรือจะชอบในส่วนความสูงอยู่ที่ 160 เซนก็ได้นะคะ ในส่วนของความสามารถในการบรรทุกในรุ่นนี้นะคะ จะบรรทุกได้สูงสุดอยู่ที่ไม่เกิน 8 ตันนะคะ ในเรื่องของการใช้รถก็ให้ผู้ใช้รถนะคะ พิจารณาในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสภาพพื้นที่กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดพวงมาลัยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะของเราก็จะเน้นใช้เป็นพวงมาลัยที่มีขนาดวงใหญ่นะคะ แล้วก็จะใช้งานสะดวกนะคะ แล้วก็ในรุ่นดัมนะคะ เราก็จะเพิ่มเป็นพวงมาลัย power นะคะ ให้การใช้งานนะคะคล่องแล้วก็ใช้งานกันแบบสบายนะคะเบาๆนะคะ สำหรับชุดไฟนะคะ ชุดไฟท้ายแล้วก็ระบบสัญญาณไฟจราจรก็จะเป็นแบบ LED นะคะ ซึ่งก็จะมีความสว่างนะคะ แล้วเรามาดูด้านหลังนะคะ อันนี้ความสวยงามแบบด้านหลังนะคะ ที่ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดผ้าใบตกแต่งนะคะ หรือ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ กับผลงานของรถอีแต๋นเพชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาของเรานะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจนะคะ อยากจะได้รถอีแตนไว้ใช้กันนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานนะคะ ของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามทางหน้าเพจนะคะ Facebook หรือว่าสามารถติดตามในส่วนของคลิปวิดีโอของเราได้ที่ YouTube นะคะ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็กดสอบถามกับเราได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ค่ะ 0910167281 นะคะ 0910167281 นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เรายังบริการในเรื่องของการจำหน่ายอะไหล่นะคะ บริการในด้านของงานซ่อมกันด้วยสำหรับลูกค้าธกสนะคะ ท่านใดที่ต้องการอยากจะได้ใบเสนอราคานะคะ เพื่อไปยื่นในการประกอบ การพิจารณาขอสินเชื่อนะคะ ในการซื้อรถอีแตนกับเพชรสมบูรณ์ของเราก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ กับการติดตามรับชมขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ